สวัสดีครับ ก็ เหมือนเช่นเคยครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง ผมลุงชัยครับ รับหน้าที่บรรยายเหมือนเดิม ครั้งนี้เนี่ยคือเป็น พิเศษนิดนึง นะ พอดีได้รับเคสกรณีศึกษา ก็เรียกอะไร พูดผิดสิ ได้รับกรณีศึกษาที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เข้ามาแบบถี่มากช่วงนี้ คือ จริงๆเพิ่งมาก็รับรู้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะครับ เรื่องกรณีนี้ แต่ก็ไม่คิดว่า จะมีเยอะ ขนาดนี้นะครับ ก็คือนั่นก็คือความรู้พื้นฐานในการช้อปปิ้งออนไลน์ นะครับ ความรู้พื้นฐานในการช้อปปิ้งออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งเสื้อผ้า เครื่องประดับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หลายๆคนโดยเฉพาะ หลายครั้งที่ผมเคยเจอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการสั่งซื้อสินค้าหน้าเว็บไม่เป็น นะครับ คนส่วนใหญ่เลยที่ได้เป็นลูกค้าของร้าน Asia Street Fashion นะครับ ที่มาเป็น ลูกค้ากันเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ก็แม่ค้าก็จะแจ้งว่าสามารถกดสั่งซื้อสินค้าหน้าเว็บได้เลย และคำตอบที่ได้รับ หลังจากนั้นก็คือ จะได้ยิน คำตอบที่ว่า อ๋อ สั่งไม่เป็น 1 ไม่เคยสั่ง 2 กลัวทำผิด นะครับ กรณีปัญหาเหล่านี้จริงๆมันก็คือความรู้พื้นฐานปกติทั่วไป แต่ว่า ก็เข้าใจว่าหลายๆท่านอาจจะไม่เคย แต่ว่า ก็เชื่อว่าเคย หลายๆท่านที่ประสบปัญหาเหล่านี้เคยสั่งซื้อสินค้า ออนไลน์มาแล้ว แต่เป็นการสั่งซื้อผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือส่งอีเมล ยืนยันการสั่งซื้อ ต่างๆนะครับ แต่ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ย ระบบต่างๆมีให้หมดแล้ว วันนี้ผมก็เลยจะมาสาธิตนะครับ สาธิตวิธีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ มีเงื่อนไขอะไรบ้าง มีวิธีการดูยังไงบ้าง มีขั้นตอนยังไงบ้าง สำหรับคนที่ติดตามคลิปอยู่ที่ผ่านมาอาจจะเป็นคลิปในแง่ของการสอนเขียนโค้ด สอนสร้างเครื่องมือผู้ประกาศ อันนั้นก็คือ ช่องของเราเนี่ย เดี๋ยว <laughs> อาจจะมีหลากหลายขึ้นนะคลิปนะฮะ ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งรำคาญกัน เพราะว่า ก็ใจเขาใจเราเนาะ ยังมีคนที่อยากจะช้อปปิ้งออนไลน์อีกเยอะ แต่ว่าไม่มีความรู้ แล้วก็ไม่กล้าสั่ง ไม่รู้ว่าขั้นตอนทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งแรกที่เรา ต้องคำนึงถึง สมมติเราเป็นลูกค้า นะ ลูกค้า ส่วนใหญ่เนี่ยต้องคำนึงถึงคือ 1 ความต้องการของสินค้าถูกต้องไหมครับ เราอยากซื้อสินค้าบางอย่างอย่างเช่น ร้าน ของแม่ค้าอ้อมเนี่ย Asia Street Fashion .com เนี่ยขายเสื้อผ้าออนไลน์นะฮะเสื้อผ้าเน้นไปทางเสื้อผ้าผู้หญิง แล้วก็วัยช่วงวัยเรียนจนถึงวัยทำงานนะครับ สิ่งหนึ่งคือเราต้องการสินค้าใช่ไหมครับ อันดับแรกเลย ถ้าสมมติเข้ามาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าคุณมีสินค้าเป้าหมาย นะครับ สมมติว่าผมต้องการสั่งชุด เสื้อแขนยาวแล้วกัน ชุดนี้นะครับ โดยปกติส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่นะก็จะ print screen จากมือถือนี่แหละ จากมือถือแล้วก็ส่งไปทางไลน์ ให้แม่ค้าอ้อม โดยการตรวจสอบว่าสินค้านี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นเว็บอื่นแน่นอนว่าคุณต้องตรวจสอบ แต่ว่ากรณีของเว็บ Asia Street Fashion เนี่ย ไม่ต้องตรวจสอบนะครับ ก็คือให้ดูที่ตรงนี้ได้เลยสถานะสินค้า นะครับ ดูตรงนี้ได้เลย ว่าพร้อมส่งหรือไม่ นะครับ ดูตรงนี้ได้เลย หรือให้ดูที่ปุ่มนี้ครับ หยิบลงตะกร้า หยิบลงตะกร้านะครับ ผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องขออภัย ถ้ามีหยิบลงตะกร้าแสดงว่ายังสั่งซื้อได้ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพร้อมส่งแสดงว่ามีสินค้าพร้อมที่จะส่งเลย นะครับ อันนี้กรณีของเว็บแม่ค้าอ้อมนะครับ กรณีของเว็บอื่นก็ดูสถานะตามนี้เลยว่ามีพร้อมส่งหรือเปล่า แต่ว่าเว็บส่วนใหญ่เนี่ยคือมีพร้อมส่งแล้วอาจจะเป็นประมาณว่า คงสถานะว่าพร้อมส่งไว้ก่อน แต่พอได้ออเดอร์มาปุ๊บ ถึงจะแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าเป็นสินค้า pre-order นะ ต้องมีการรอ การผลิตรอ การดำเนินการสั่งซื้อสักระยะหนึ่งอาจจะเป็นเวลา 20 วันถึง 25 วันนะฮะเป็นเรื่องปกติของการสั่งซื้อ pre-order นะครับ 2 สิ่งที่ต้องดู นะครับ แสดงว่าเนี่ย เราแน่นอนแน่ใจได้ว่าสินค้าของร้านแม่ค้าอ้อมเนี่ยเว็บ Asia Street Fashion .com ย้ำอีกทีหนึ่ง Asia Street Fashion .com มีสินค้าพร้อมส่งแน่นอน ถ้าเป็นสถานะพร้อมส่งนะครับ อันนี้คือเรา ถ้าเรากดสั่งซื้อ เราดูตรงนี้เรากดสั่งซื้อแล้วเนี่ยสามารถที่จะยืนยันที่อยู่แล้วก็โอนเงินเข้ามาได้เลย อันนี้คือข้อยืนยัน สิ่งที่ต้องคำนึงถึงแบบที่ 2 คือ บางทีเนี่ย สินค้าบางตัวที่แม่ค้าอ้อมนำมา ขายที่หน้าเว็บเนี่ย บางครั้งเขามี หลายไซส์ การลงสินค้าของแม่ค้าอ้อมจะไม่ได้แยกนะครับ จะไม่ได้แยกไซส์เอาไว้ ไซส์จะถูกระบุไว้ที่บริเวณรายละเอียดสินค้าคือช่วงเนี้ย เดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดูเนาะ เป็น Maxi Dress แล้วกัน เอาตัวไหนดีเอ่ยเอาตัวไหนดีเอ่ย ตัวนี้เอาตัวนี้แล้วกัน ถ้าจะจำได้ อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ อันนี้คือสินค้าหมดไปละสังเกตไหมฮะ สินค้าประเภทสินค้าสังเกตไม่มีสินค้าพร้อมส่งและสถานะหายไป แล้วปุ่มสั่งซื้อหายไปแสดงว่าตรงนี้คือหมดสต็อกไปแล้ว แล้วถ้าขึ้นว่าเร็วๆนี้แสดงว่ากำลังจะสั่งเข้ามาเพิ่ม คือทางเว็บ Asia Street Fashion เนี่ยจะไม่ ให้ลูกค้าโอนเงินเข้ามาก่อน กรณีถ้าสินค้าชิ้นนั้นแม่ค้าอ้อมจะนำสินค้าเข้ามาอยู่แล้วมาเป็นสต็อกเพิ่มนะครับ แม่ค้าอ้อมจะแจ้งว่าไม่จำ ไม่ จะแจ้งไง แม่ค้าอ้อมจะแจ้งว่าให้รอสินค้าประมาณกี่วันกี่วันแล้วให้เข้ามาดูใหม่แต่กรณีถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้สินค้าแน่นอน คุณสามารถที่จะโอนเงินแจ้งความประสงค์เลยนะครับโอนเงินเข้ามาจองสินค้าไว้ได้เลยนะครับโอเคเราเข้ามากลับมาเรื่องเดิมคือ เรื่องขนาดไซส์คือกรณีเนี้ย แม่ค้าอ้อมเขาจะแจ้งเอาไว้ว่าขนาดไซส์มีกี่ไซส์นะครับแล้วก็ไซส์ไหนพร้อมส่งไซส์ไหน pre-order แต่กรณีนี้คือพร้อมส่งเนี่ยตรงนี้คือสถานะสินค้าตัวนี้หมดไปแล้วนะครับ ไม่สามารถสั่งซื้อได้แล้วอันนี้คือเขายังไม่แก้นะครับเขายังไม่แก้ไข พร้อมส่งตรงนี้ไม่ต้องอ้างอิงให้อ้างอิงให้ยึดอย่างเดียวคือยึดข้างบนเนี่ยถ้ามีสถานะสินค้าปรากฏขึ้นมาแล้วบอกว่าพร้อมส่ง แสดงว่ามีสินค้าพร้อมที่จะจัดส่งให้ได้เลย นะครับ ก็อันนี้คือเรื่องไซส์เนาะกรณีถ้าเป็นไซส์อื่นให้ดูเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงแล้วก็ดูว่ามีไซส์ไหนบ้างแต่ถ้า ไม่มีไซส์มีสินค้ามีไซส์เดียว นะครับก็จะเป็นปรากฏเหมือนอย่างเงี้ยเป็นแค่บอกว่า ขนาดของชุดตัวนี้เท่าไหร่ นะครับ ก็ประมาณนี้ อีกสถานะหนึ่งที่อยากให้สังเกตกันนิดนึงตอนที่จะกดสั่งซื้อหรือหยิบตรงตะกร้าเนี่ย คือสถานะพร้อมส่งโอเคพูดไปแล้ว ต่อมาเป็นสถานะในส่วนของ pre-order นะครับ โดยปกติสินค้าที่ หมดไปแล้วเนี่ย แม่ค้าอ้อมเขาจะเข้าไปปรับสถานะสินค้าให้เป็น pre-order นั่นหมายความว่าสินค้าชิ้นนั้นจะไม่สามารถสั่งซื้อได้หรือสั่งซื้อได้แหละแต่ว่าคุณจะไม่ได้สินค้าเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะสถานะสินค้าเป็น pre-order อย่างเงี้ย สินค้าหมดไปแล้วแต่แม่ค้าอ้อมกำลังสั่งซื้อเข้ามาอีก หรือคุณสามารถที่จะสั่งเป็น pre-order ได้เลย นะครับสั่ง pre-order ได้เลย โดยการหยิบลงตะกร้าเหมือนเดิม นะครับหยิบลงตะกร้าเหมือนเดิม นะฮะ อันนี้คือ กรณีวิธีการสั่งซื้อแล้ววิธีการตรวจสอบก่อนการหยิบใส่ตะกร้าเนาะ ต่อมาเป็นในเรื่องของ หลังจากเราดูสถานะสินค้าจนแน่ใจแล้วว่าเอาสินค้าชิ้นนี้ถูกใจแล้วก็มีพร้อมส่งหรือเป็น pre-order แล้วก็ไซส์ไหนที่เราต้องการ ตรวจสอบถูกต้องแล้ว ต่อมาเป็นการหยิบใส่ตะกร้า นะครับ หยิบใส่ตะกร้า ผมจะสาธิตในการหยิบตรงนี้ให้ดูก็คือกดแค่กดนะฮะกดปั๊บเข้าไป สังเกตไหมฮะรูปเขาจะเลื่อนจากจุดนี้ เดี๋ยวนะ จุดนี้เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาถึงตะกร้าตรงนี้ สินค้าในตะกร้า 1 ชิ้นชนิด 1 ชิ้น 1 ชนิด 1 ชิ้นนี่แสดงว่าเราหยิบใส่ตะกร้าแล้ว นะครับนี่หยิบใส่ตะกร้าแล้ว หลังจากนั้น เพียงเท่านี้เนี่ยไม่ใช่การสั่งซื้อนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ การหยิบใส่ตะกร้า ก็เหมือนกับเปรียบเทียบว่าคุณไปช้อปปิ้ง อยู่ห้างสรรพสินค้าบิ๊ก เป็นห้าง food court เรื่องต่างๆ เขาก็จะมีตะกร้าให้คุณหรือเป็นรถเข็นถูกต้องไหมครับ ก่อนที่คุณจะชำระเงินเนี่ย คุณก็ต้องไปเลือกสินค้าแล้วก็หยิบใส่รถเข็น คุณหยิบใส่ตะกร้าคุณแล้วหิ้ว ถือไปก่อน ถือไปก่อนเลือกสินค้าให้หมดก่อน เลือกสินค้าตามที่คุณต้องการก่อน มีกี่ชิ้นคุณอยากได้กี่ชิ้นคุณก็เลือกก่อน นะครับ หลังจากนั้นคุณก็ถือตะกร้านั้นเข้าไปที่แคชเชียร์ถูกต้องไหมครับ หลักการของเว็บไซต์ก็เหมือนกัน คุณหยิบสินค้าใส่ตะกร้าเสร็จแล้ว คุณก็ต้องคลิกไปที่ตะกร้า นะครับ เหมือนกับการเดินไปที่แคชเชียร์แหละ คลิกไปที่ตะกร้า หลังจากนั้นเขาจะขึ้น หน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมา โดยสรุป การสั่งซื้อ ว่าคุณมีสินค้าในตะกร้ากี่ชิ้น นะครับ กี่ชิ้น อย่างสินค้าตัวนี้เมื่อกี้ผมสั่งไปเนี่ย1ชิ้นนะครับ จำนวน มาถึงจำนวนก่อน กรณีลูกค้าบางท่านอาจจะมองว่าสินค้าตัวนี้ เรามีพร้อมสถานะ เรามีพร้อมส่งจริง แต่เราบางท่านอาจจะต้องการสินค้าชุดนี้ มากกว่า 1 ชิ้น อย่างกรณีอย่างเงี้ย ให้ติดต่อไปที่แม่ค้าโดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE โทรศัพท์ หรืออีเมล นะครับ ติดต่อไปโดยตรงว่าสอบถามว่าสินค้าในสต็อก มีจำนวนกี่ชิ้น <coughs> มีจำนวนเพียงพอกับความต้องการที่คุณต้องการหรือเปล่า กรณีถ้าคุณต้องการมากกว่า 1 ตัวนะครับ เพราะว่า สินค้าในสต็อกของแม่ค้าอ้อมเนี่ยไม่ได้สต็อกเยอะ ต้องบอกก่อนไม่ได้สต็อกเยอะ สินค้า จะบอกว่าเป็น rare item ก็จริงๆ ก็พูดได้นะ เป็นสินค้าหายาก เพราะว่ามีไม่กี่ตัว ถ้าคุณซื้อไปก็จะเป็นเหมือนกับไม่กี่คนที่ได้ใส่อะไรเงี้ย ดังนั้นเขาจะนำเข้ามาไม่เยอะ นะครับนำเข้ามาไม่เยอะ ให้โทรสอบถามก่อนว่าสินค้ามีเพียงพอหรือเปล่า แต่ถ้ากรณีถ้าคุณบอกว่าคุณต้องการแค่ชุดเดียวนี่แหละ ต่อมา สิ่งที่คุณต้องคำนึงถึงคือ วิธีการจัดส่ง ก่อนที่จะกดสั่งซื้อนะครับ ก่อนที่จะกดสั่งซื้อด้านล่างนี้นะครับ ให้คุณตรวจสอบก่อนว่าวิธีการจัดส่งเนี่ย ทางร้านแต่ละร้านที่คุณสั่งซื้ออย่างเช่นร้านเราเนี่ยร้านของแม่ค้าอ้อมเนี่ย มีตัวเลือกการสั่งซื้อแบบไหนบ้างนะครับ กรณีร้าน Asia Street Fashion จะมีแบบพัสดุ EMS พัสดุลงทะเบียน นะครับ ราคาก็คิดตามเรทครับผม ชิ้น ค่าจะส่งชิ้นแรกก็นี่ครับราคา 60 บาท ซึ่งเขาจะรวมให้เลยว่าราคาสินค้าเท่านี้กรณีถ้าคุณเลือกพัสดุ แบบ EMS ค่าใช้จ่าย ค่าสินค้าก็จะประมาณเท่านี้กรณีถ้าคุณเลือกแบบลงทะเบียน ค่าสินค้าก็อยู่ที่ประมาณเท่านี้ และแบบที่3ก็เป็นกรณีของร้านเฉพาะร้านของร้านแม่ค้าอ้อมนะครับกรณีถ้าคุณสั่งซื้อกระเป๋าคุณต้องติ๊กเลือกในส่วนของการจัดส่งสินค้าประเภทกระเป๋า นะครับ หมวดเนี้ยเขาจะไม่ได้รวมสินค้ารวมราคาสินค้าให้คุณ ดังนั้นเวลาคุณกดสั่งซื้อ ระบบจะแจ้งว่ามีการสั่งซื้อที่หน้าเว็บเป็นกระเป๋าใบนี้ และคุณต้องรอตอบกับเรื่องค่าจะ ราคาสินค้ารวมค่าจัดส่งเพราะว่ากระเป๋ามีน้ำหนักที่ไม่เท่ากัน ขนาดใบแตกต่างกันเราไม่สามารถคิด ค่าจัดส่งแบบเหมาจ่ายให้คุณได้ นะครับอันนี้จำเป็นจริงๆเวลาคุณสั่งซื้อกระเป๋านะครับย้ำนะครับสั่งซื้อกระเป๋าให้ คลิก ที่ การจัดส่งสินค้าประเภทกระเป๋า นะครับอันนี้บอกไว้ก่อน กรณีตัวอย่างตอนนี้ผมสั่งซื้อเสื้อผ้าผมจะติ๊ก เป็น EMS แล้วผมก็กดสั่งซื้อปั๊บ ระบบ จะ redirect นะระบบจะพาคุณมาที่ ชื่อที่อยู่ที่อยู่ของคุณ ให้คุณกรอกชื่อที่อยู่ในการจะส่ง นะครับ กรอกให้ละเอียดนะครับชื่อผู้ส่งเบอร์โทรศัพท์อาคารห้องชั้นบ้านเลขที่หมู่ ซอยถนนแขวงเขตจังหวัดรหัสไปรษณีย์เอาให้ครบนะครับหลังจากนั้นก็กดจัดส่งตามที่อยู่นี้ได้เลย นะครับกดปุ๊บ สมมติผมกดไปนะปั๊บ โอเคเดี๋ยวผมขอกรอกสมมุติแล้วกันเนาะ สมมุติ ผมกดส่งปั๊บ เขาก็จะเป็นการแบบว่าเป็นหน้ายืนยัน ข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับเป็นหน้ายืนยันข้อมูลอีกทีหนึ่ง เพื่อให้คุณยืนยันว่ารายละเอียดที่คุณได้กรอกไป 1 ชื่อที่อยู่ 2 ราคาสินค้า ตรงตามที่คุณได้ เลือกไว้หรือเปล่า หลังจากนั้นถ้าคุณมีหมายเหตุให้คุณพิมพ์ไปที่ในส่วนของหมายเหตุหมายเหตุคืออะไร คุณอาจจะ บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งโอนเงินไปนะคะ อะไรประมาณนั้น นะครับเดี๋ยวแจ้งโอนเงินไปช่วงเย็นนะเดี๋ยวจะแจ้งโอนเงินไปพรุ่งนี้นะหรือ เป็นกรณีอื่นที่คุณต้องการสื่อสารกับทางร้านในกรณีต้องการสื่อสารแบบ ในขณะที่สั่งซื้อนะครับก็ใส่ไปที่หมายเหตุได้หลังจากนั้นคุณก็กดยืนยันการสั่งซื้อได้เลย นะครับ กดยืนยันได้เลย ระบบ จะส่งอีเมลเข้าไปที่ อีเมลของคุณ1ฉบับและอีเมลของแม่ค้าอ้อม1ฉบับเพื่อแจ้งเตือนว่ามีการสั่งซื้อจากคุณไป นะครับในกรณีที่ผมขอกลับไปแก้ไขเนาะเพราะว่าผมไม่ได้สั่งซื้อจริงๆ ผมแค่จำลองให้ดูนะครับจำลองให้ดู ปั๊บ โอเคอันนี้คือกระบวนการทั้งหมดของการสั่งซื้อสินค้าหน้าร้าน Asia Street Fashion หรือหน้าร้านเทพช็อปส่วนใหญ่ของเทพช็อปเนี่ย pattern ก็จะเป็นคล้ายๆกันนี่แหละ นะครับจะเป็นคล้ายๆกันนี่แหละไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับอันนี้ก็ น่าจะ ช่วยให้คุณช้อปปิ้งได้อย่างสบายใจขึ้นนะครับเป็นระเบียบเป็นขั้นตอน ที่น่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่เรากดการยืนยันการสั่งซื้อไปแล้วเนี่ย ระบบจะมีการส่งอีเมล นะครับ ระบบนะฮะย้ำนะครับระบบของหน้าร้าน เว็บเทพช็อปเนี่ยเขาจะมีการส่งอีเมลเพื่อเป็นการยืนยันว่า คุณหรือผม หรือเรา ได้ทำการสั่งซื้อสินค้า ชิ้นนี้ที่หน้าเว็บอะไรหน้าเว็บนี้ในที่นี้คือหน้าเว็บ asiastreetfashion.com นะครับ เขาจะมีอีเมลยืนยันไปอย่างเช่นตอนนี้ผมสั่งซื้อไปแล้วผมสมมตินะครับก็จะมีอีเมลยืนยันมาอย่างนี้ นะฮะ Asia Street Fashion รายการสั่งซื้อเลขที่ 0023 พอคลิกเข้าไปก็จะมีรายละเอียดของสินค้าที่เราสั่งซื้อเข้าไป รวมถึงค่าจัดส่งนะครับ แล้วก็วิธีการชำระเงินในส่วนของ เว็บแม่ค้าอ้อมนะครับก็จะ มีนะครับ ซึ่งเป็นการ เขาเรียกอะไรยืนยันว่าคุณได้สั่งซื้อจริงแล้วก็ ในเรื่องของการชำระเงิน ก็จะมีบัญชีบอกเอาไว้นะครับ ทีนี้ กระบวนการขั้นตอนนี้ จะยังคงอยู่จนกว่าคุณจะมีการโอนเงิน เข้าไปที่ บัญชีที่แจ้งเข้ามานะครับหรือบัญชีที่คุณสอบถามเข้าไปว่า แม่ค้าอ้อมมีบริการของบัญชีตัวอื่น ที่คุณมีอยู่หรือเปล่าเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเสียค่าบริการในส่วนของการ ค่าโอนต่างสถานที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หลังจากที่คุณโอนเงินเสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณกลับมาที่อีเมลฉบับนี้ นะครับฉบับนี้แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีคลิกเพื่อแจ้ง การชำระเงิน ให้คุณคลิกเข้าไปเลยครับ ให้คุณคลิกเข้าไปเลย หลังจากที่คุณคลิกเข้าไปปุ๊บ ระบบจะนำคุณเข้ามา สู่หน้าเว็บของ asiastreetfashion.com และหลังจากนั้นก็จะมีฟอร์มให้คุณกรอกในเรื่องของ วันเวลาในการชำระเงิน นะครับ ชั่วโมง นาที จำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็ให้คุณแนบสลิป เรื่องการโอนเงินหรือหลักฐานในส่วนของไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์สกรีนหน้าจอต่างๆ เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็กดในส่วนของ ชำระเงินในสินค้าชิ้นไหนอะไรเงี้ยนะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่มที่แจ้งการชำระเงิน เพียงเท่านี้เองครับ ระบบการสั่งซื้อก็จะ ครบลูปทุกอย่าง นั่นหมายถึงว่า ระบบก็จะแจ้งไปถึง ไปที่ร้านค้าหรือแม่ค้าอ้อม เพื่อให้เขาได้ในการ เช็คยอดแล้วก็แพ็คของ นะครับ แพ็คของ แล้วก็ส่งสินค้าเข้ามาให้คุณนะครับ โดยสินค้าเนี่ย บริการจัดส่งของสินค้า สำหรับร้าน Asia Street Fashion เนี่ยจะใช้บริการของไปรษณีย์ไทย มาตรฐานขึ้นอยู่กับคุณใช้บริการแบบไหน EMS ก็ มาตรฐานของไปรษณีย์ไทยนะครับ 1-2 วัน แต่ทั้งนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่นั้นๆอยู่ ไกลแค่ไหนหรืออยู่เป็นสถานที่แบบพิเศษ อย่างเช่นเป็นเกาะ เป็นหมู่บ้านบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ดังนั้นหรือว่ามีสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่นั้นๆเนี่ยระยะเวลาก็อาจจะยืดไปอีก นะครับ อาจจะยืดไปอีกนะครับ แต่โดยมาตรฐานแล้ว 1-2 วัน และไม่เกินวันที่ 3 ช่วงเช้าคุณจะได้ของ นะครับ อันนี้ให้สบายใจได้นะครับ ก็เป็น คำแนะนำ ในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าของร้าน Asia Street Fashion นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็เอาไว้แค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคำแนะนำดีๆใครมีคำถามถามเข้ามาได้ครับว่าอยากให้แนะนำอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ